สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภทุกคนทุกท่านค่ะ สู่ Tarot Therapy by Tey นะคะ วันนี้เรามาเช็คพลังงานภาพรวมของคุณในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นะคะ เพื่อนๆชาวราศีพฤษภนะคะ หรือเพื่อนๆที่เกิดระหว่างวันที่ 20 เมษายนนะคะ ไปจนถึง 20 พฤษภาคมนะคะการแบ่งราศีนะคะจะอ้างอิงไปตามแบบของตะวันตกนะคะ แต่ถ้าใครนะคะอยากจะรับชมนะคะ การอ้างอิงแบบไทยนะคะ หรือจะลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะ ก็เอาที่เพื่อนๆสะดวกได้เลยนะคะ อย่างไรก็แล้วแต่มันเป็นเพียงแค่พลังงานภาพรวมเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็รับชมด้วยการใช้วิจารณญาณกันด้วยนะคะ เรามาเริ่มต้นกันที่ Moonology นะคะสำหรับ ชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ It's time to take action นะคะสำหรับชาวราศีพฤษภค่ะ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเลยนะคะ ที่คุณจะได้ลงมือทำนะคะ สิ่งใหม่สิ่งที่ดีกับชีวิตของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพัฒนาตัวเองนะคะ ด้านการงาน ด้านจิตวิญญาณ ด้านการออกกำลังกายโภชนาการ หรือแม้กระทั่งความรักความสัมพันธ์นะคะ ในตอนนี้ถ้าคิดอยากจะทำอะไรก็เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆที่จะได้ลงมือทำนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ เรามาดูกันที่ไพ่ทาโร่นะคะ ตัวตนของคุณในตอนนี้เนี่ย The Hierophant นะคะ โอ้ เป็นไพ่ประจำราศีพฤษภเลยนะคะ ในตอนนี้คุณเป็นตัวของตัวเองมากๆนะคะ รักความสงบค่ะ พึ่งธรรมะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของการ สวดมนต์นั่งสมาธินะคะ เป็นพิเศษเลยนะคะ แล้วก็อาจจะได้มีเรื่องของการที่ว่า ได้ให้ความรู้นะคะ ได้ให้การศึกษาใครที่เป็นครูบาอาจารย์นะคะ ใครที่พยายามที่จะโฟกัสในเรื่องของการพัฒนาตัวตนในด้านจิตวิญญาณ การนั่งสมาธิสวดมนต์นะคะ สายมูนะคะ ทั้งหลายทั้งแหล่นะคะ ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย โอ้โห แต่ว่าผลบุญมันจะส่งผลให้คุณดีมากๆเลยนะคะ ในตอนนี้นะคะ อาจจะมีเรื่องให้คุณอึดอัดใจบ้างนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของเซนส์เรื่องของสัมผัสที่6นะคะ อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณเนี่ยมีความรู้สึกว่าเอ้ยคุณต้องกลับมาพึ่งในเรื่องของการสวดมนต์นั่งสมาธิทำบุญนะคะมากขึ้นนะคะ เพราะว่าในตอนนี้อาจจะมีเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ที่มันอาจจะไม่ชัดเจนยังมองไม่เห็นทางนะคะ ว่ามันจะไปต่อทางไหนได้นะคะ ในตอนนี้นะคะอาจจะมีเรื่องของการไกลกันในเรื่องของระยะทางนะคะ หรือเป็นการที่ว่าได้พูดคุยกันผ่านช่องทางทางอินเทอร์เน็ตเท่านั้นนะคะ เป็นเดทออนไลน์นะคะMessenger อะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ตอนนี้เนี่ย มันมีพลังงานบางอย่างที่เป็นเรื่องของจิตสัมผัสนะคะ ซึ่งกันและกันนะคะ คุณและเขาเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการที่ว่าได้พบเจอกันนะคะ ใน มีเกี่ยวกับเรื่องของ ทางศาสนาอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ในตอนนี้ตัวคุณนะพยายามที่จะพัฒนาตัวเองนะคะ ในเรื่องของจิตวิญญาณนะคะ ให้ทัดเทียมกับคนคนนี้นะคะ หรือมีเรื่องของ เรียกว่าศีลเสมอกันนั่นเองนะคะ เตยคิดว่า ในตอนนี้ตัวของเขานะคะ อาจจะมองความสัมพันธ์ครั้งนี้ว่าเอ้ยเป็นอะไรที่ไม่ผูกมัดซึ่งกันและกันมากเท่าไหร่นัก แต่ถามว่าเขาอยากจะให้มันชัดเจนไหม เขาก็มีความรู้สึกว่าโอเคสักวันหนึ่งนะคะ ถ้ามันจะสามารถที่จะชัดเจนได้เนี่ย เขาก็อยากจะลองที่จะให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันได้พัฒนา ต่อไปในอนาคตนะคะสำหรับเรื่องของหน้าที่การงานนะคะเตยคิดว่าช่วงนี้เนี่ยโอ้โหน่าจะสายมูกันหนักมากนะคะ มีเรื่องของการเดินทางไกลนะคะ ที่จะไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ประมาณนี้นะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการแก้ชงอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ เพราะว่า ในปีนี้คุณน่าจะพยายามมุ่งมั่นเพื่อที่จะสร้างอนาคตนะคะ เรื่องของการมีตัวตนนะคะ เรื่องของการที่ว่ามีทรัพย์สมบัติที่มั่นคงมากขึ้น มีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณต้องการในชีวิตที่จะ ดำเนินชีวิตให้มีความสุขในรูปแบบที่คุณต้องการในปีนี้เนี่ยคุณพยายามที่จะทำสิ่งนั้นอยู่ เรียกว่าทำตามความฝันให้มันเป็นจริงนั่นแหละนะ แต่คิดว่าช่วงเนี้ยสิ่งใดที่คุณพยายามที่จะขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะอยู่เตยว่ามันจะส่งผลดีกับคุณได้แน่นอนในอนาคตนะคะ ขอพูดนิดนึงนะคะเหมือนจะลืมไปนะคะสำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะเตยคิดว่าอาจจะต้องดูกันไปก่อนนะคะในช่วงนี้นะอย่าเพิ่งไปผูกมัดอย่ารีบที่จะไปด่วนสรุปอะไรนะคะในตอนนี้นะคะพยายามที่จะเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันไปก่อนนะคะสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะอาจจะมีการคิดกังวลคิดเยอะคิดมากนะคะในความสัมพันธ์นะคะเพราะว่าในตอนนี้คุณพยายามที่จะทำตัวให้นิ่งสงบแต่ตัวเขาเองเนี่ยกลับ เหมือนจะมีเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะเดินทางไกลอะไรบางอย่างมีเรื่องของการสังสรรค์นะคะตอนนี้เนี่ย อาจจะต้องมีเรื่องของการ ชักชวนกันเพื่อที่จะไปต่อยอดบุญนะแต้มบุญในความสัมพันธ์ให้มากขึ้นเพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันไปต่อได้อย่างราบรื่นมากขึ้นให้มีศีลเสมอกันนะคะว่างั้นนะ สิ่งที่ผ่านมานะคะในอดีตนะเตยคิดว่าชาวราศีพฤษภนะคะน่าจะมีในเรื่องของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตนะคะเรื่องของการรอคอยความมั่นคงอยากจะเริ่มต้นอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะแต่ที่ผ่านมาเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่จังหวะที่ดีสำหรับชาวพฤษภเท่าไหร่นะคะอาจจะไปได้เจอกับใครบางคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะหรือ ใครที่เคยผ่านการแต่งงานมาก่อนนะชีวิตรักที่ผ่านมาก็อาจจะตะกุกตะกักไม่สมหวังอยู่บ้างอะไรบ้างนะคะ ขาดความมั่นคงขาดในเรื่องของการพูดทำความเข้าใจนะคะอะไรกันบางอย่างนะในตอนนี้ก็เลยค่อนข้างที่จะ พยายามที่จะกลับมาโฟกัสในเรื่องของตัวเองมากขึ้นนะคะ สำหรับชาวราศีพฤษภนะคะในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นะคะคุณอาจจะได้เดินทางนะคะเดินทางไกลนะคะ เรื่องของการเนี่ยเหมือนจะเกี่ยวข้องกับศาสนามากๆเลยนะคะในช่วงนี้นะสำหรับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ สิ่งที่คุณขอพรไว้ในเรื่องของหน้าที่การงานหรือความสุขความสมหวังความรักต่างๆนะคะ ส่งผลให้กับคุณแล้วนะคะในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นะคะใครที่โสดนะคะพยายามทำตัวให้สดใสเข้าไว้นะคะพยายามเติมเต็มตัวเองให้ได้มีความสุขจากภายในนะคะอะไรต่างๆเนี่ยกิจกรรมใหม่ๆนะคะพาตัวเองไปท่องเที่ยวเดินทางนะคะเจอสังคมใหม่ๆบ้างไปสังสรรค์บ้างนะคะคุณก็จะมีโอกาสได้เจอใครบางคนนะคะที่เข้ามามีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์กันได้ทำความรู้จักกันได้นะคะคนโสดเนี่ยก็จะมีคนใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะถ้าเกิดว่าเจอความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอยู่มีโอกาสที่คุณจะได้เจอคนใหม่ๆในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ด้วยนะคะคนคนนี้นะคะอาจจะสามารถช่วย support คุณนะคะในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินการเป็นหุ้นส่วนกันเป็น partner กันได้ด้วยในอนาคตนะคะ สำหรับคนที่ความรักไม่ชัดเจนคุณจะกลับมาอยู่กับตัวเองมากขึ้นนะคะคุณจะโฟกัสตัวเองในเรื่องของหน้าที่การงานการหาความสุขด้วยตัวเองนะคะ การงานเนี่ยปังมากนะคะมีรายได้ที่เข้ามาเป็นรายได้พิเศษงานเสริมนะคะการร่วมหุ้นลงทุนอะไรใหม่ๆนะคะ partner ใหม่นะคะเด่นมากๆเลยนะคะงานออนไลน์ งานอะไรที่ เป็นเรื่องของสวยงามนะคะ ของมีค่านะคะ เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายอะไรต่างๆนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ ในช่วงนี้เนี่ย ช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย คุณจะมีความสุขมากๆเลยกับตัวเองนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้ว โอ้โห ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะคะ มีความสุขมากนะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะมีในเรื่องของระยะทางนะคะ เป็นอุปสรรคกั้นนะคะสำหรับบางคนบางท่านนะคะ แต่จะมีเรื่องของการได้มาพบเจอกันในช่วงของเดือนกุมภาด้วยนะคะ ก็จะมีการได้สานสัมพันธ์นะคะกันมากขึ้น มีเรื่องของการได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของการได้เห็นภาพในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์ได้อย่างชัดเจนมากขึ้นด้วยนะคะ บางคนบางท่านนะคะ ความรักสุกงอมแล้วนะคะ ก็อาจจะมีในเรื่องของการที่ว่าออกงานสังคมนะคะ เปิดตัวนะคะ หรืออาจจะได้พูดคุยกันในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์กันในอนาคต การแต่งงาน การมั่นหมายอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ ค่อนข้างที่จะสดใสมากเลยทีเดียวนะคะ การงานก็ดีนะคะ มีกัลยาณมิตรนะคะ คอยหา connection มาให้มาอุดหนุนคุณนะคะ โดดเด่นมากๆเลยนะคะ ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ สดใสมากนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ลัคนาพฤษภนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันที่เรื่องของ Romance Angel อยากจะบอกอะไรกับชาวพฤษภนะคะ โอ้โห นี่ไง engagement นะคะ Your love life is ascending to a higher level of commitment ค่ะ ความสัมพันธ์นี้นะคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะ หรือกำลังพัฒนาความสัมพันธ์อยู่ ความสัมพันธ์นี้สามารถที่จะพัฒนากันไปได้ในระดับที่เรียกว่ามี commitment ที่ชัดเจนนะคะ อย่างเช่นการมั่นหมาย การแต่งงานนั่นเองในอนาคตนะคะ ในเรื่องของคนที่เป็นคนโสดนะคะ เตยคิดว่าคุณจะได้เจอกับคนที่ใช่นะคะ ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นะ โอ้โห เดือนแห่งความรักด้วยนะคะ คุณจะได้เจอคนที่ใช่แล้วนะคะ และสามารถพัฒนาไปเป็นในเรื่องของการที่ว่ามี commitment สถานะที่ชัดเจนด้วยในเดือนนี้นะคะลดนะคะ เรามาดูกันว่า Talking to Heaven นะคะ Oracle อันใหม่ล่าสุดนะคะ ที่เตยได้สั่งซื้อมานะคะ Talking to Heaven จะ มีอะไรที่อยากจะสื่อสารกับ ชาวราศีพฤษภบ้างนะคะ I am with the rest of the family นะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะสำหรับชาว ราศีพฤษภนะคะ หรือจะเป็นฝั่งตรงข้ามของคุณนะคะ หรือใครก็ตามเนี่ยที่เป็นเนื้อคู่คุณอยู่นะคะ เขากำลังใช้เวลาดีๆ ร่วมกับคนในครอบครัวของเขานะคะ ตอนนี้เขาอาจจะใช้เวลากับคนในครอบครัวมีความสุขในแบบของเขานะคะ แต่คุณก็ไม่ต้องห่วงหรอก ถ้าคู่กันแล้วไม่แคล้วกันนะคะ มีโอกาสที่จะได้เจอกันในเร็วๆนี้ด้วยนะคะ แล้วความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยมันต้องมาจากการเติมเต็มความสุขนะคะ ของตนเองของครอบครัว พ่อแม่บุปการีผู้มีอุปการะคุณอะไรก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณได้เจอคนคนนี้แล้วนะคะ ก็บอกให้รู้ไว้เลยว่า ถ้าเขาให้ความสำคัญกับครอบครัวของเขาเนี่ย มันก็มีโอกาสมากๆเลยนะคะ ถ้าคุณได้เจอได้เรียนรู้ได้ศึกษาคนคนนี้แล้วเนี่ย มีโอกาสมากๆที่ในเร็วๆนี้นะคะ คุณจะได้มีการเปิดตัวกับครอบครัวของเขาด้วยนะคะ Be assertive ค่ะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ คุณจะต้องมีความกล้า มีความเชื่อมั่นนะคะ ในตัวของตัวคุณเองว่าคุณเองเนี่ยสามารถที่จะมีความรักที่ดีได้นะคะ ใครนะคะที่กำลังอยากจะศึกษาดูใจกับใครสักคนหนึ่งอยู่นะคะ ลองกล้าๆหน่อยนะคะ ที่จะบอกความรู้สึกของตัวเองออกไปนะคะ เพราะว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมากๆแล้วนะคะ ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะคะ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะคะ แล้วก็แถมยังมีเทศกาลตรุษจีนด้วยนะคะ เป็นปีใหม่นะคะ ก็ขอให้คุณเนี่ยรวบรวม ในเรื่องของความกล้านะคะ ในเรื่องของความเชื่อมั่นในตัวเองว่าตัวคุณเองเนี่ยสามารถที่จะได้รับความรักดีๆนะคะ ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ ครั้งใหม่นะคะ ประมาณนี้ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองละกันนะคะ ว่าคุณสามารถที่จะได้รับความรักดีๆนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ โอ้ไพ่ค่อนข้างดีมากทีเดียวเลยนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นภาพรวมเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็รับชมด้วยการใช้วิจารณญาณกันด้วยนะคะ เตยขอ ถือโอกาสนะคะ อวยพรให้กับชาวราศีพฤษภ ลัคนาพฤษภนะคะ เนื่องในวันตรุษจีนแล้วก็วันวาเลนไทน์ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีเรื่องของโชคดีนะคะ การเงินการงานความรักนะคะ ขอให้คุณสุขสมหวังในทุกสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะ ก่อนที่จะจากกันไปนะคะ เตยฝากกดไลค์ กด Subscribe นะคะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับเตยด้วยนะ แล้วก็ฝากกดติดตามนะคะ ทุกช่องทางการติดตามของเตยนะคะ Facebook นะคะ YouTube นะคะ TikTok แล้วก็ amarintv.com ด้วยนะคะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ